อะไรเนี่ย
กระท้อน
กระท้อนกินเป็นเปล่า เป็นไงหวานไหม <laughs> เป็นไงอ่ะ มันเป็นไง ลองเคี้ยวไปเออหวานหวานถ้ากินข้างบนอาจจะหวานหวานลูกกัดแต่ข้างบนอ่ะ
มา น่
อืม เป็นไง
เหลือก็เย็น
ย่าไม่ดองหรอกมันหวาน
อ
กินได้ไหมืมากินไม่ได้มาให้มาม่ามาม่าอร่อย
ม
อ้าว อือหือเป็นไงอร่อยไหม อร่อย กระท้อนใครกระท้อนป้าปี
ฮอนฮอนหล่นผ้าป้าปี
อืม อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
ท่านท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
โอ้โห
แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์
ครับ โอเคค่ะ ให้ใครคะ
ให้ ให้ยายจิ๋ม
ให้ยายจิ๋ม โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเค